สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาพบกับครูกบอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษานะจ๊ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะยังอยู่บทที่สี่นะคะ ในเรื่องของศาสนิกชนที่ดีและศาสนพิธีน่ารู้นะคะ คาบที่แล้วคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดไปสองหน้าใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับ สถานที่ใช่ไหมคะ ศาสนสถานนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องพิธีกรรมนะคะ พิธีกรรมที่สำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ พิธีกรรมที่สำคัญของพระพุทธศาสนาเนี่ยมีหลายวิธีเลยนะคะ มีหลายพิธีนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องรู้นะคะ ก็คือการอาราธนาศีลนะคะ การอาราธนาธรรม และการอาราธนาพระปริตรนะคะ มันเป็นบทนะคะ บทสวดที่สำคัญนะคะ ของชาวพุทธที่จะต้องรู้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูกันก่อนว่าการอาราธนาคืออะไรนะคะ การอาราธนาคือการกล่าวเชื้อเชิญพระสงฆ์ในพิธีนะคะ ที่ต้องให้ศีลนะคะ สวดพระปริตรหรือแสดงธรรมนะคะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติดั้งเดิมนะคะ คำว่าดั้งเดิมก็คือตั้งแต่สมัยแต่ก่อนเลยนะคะ จะต้องมีการอาราธนาศีล อาราธนาธรรม แล้วก็อาราธนาพระปริตรนะคะ ซึ่งการอาราธนาที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามกรณี ได้แก่ การอาราธนาศีลนะคะ อย่างที่หนึ่ง สองก็คือการอาราธนาธรรมนะคะ สามก็คือการอาราธนาพระปริตรนะคะ ทีนี้เรามาดูคำอาราธนาศีลกันนะคะ คำอาราธนาศีลนะคะ ก็คือศีลห้านั่นเองนะคะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ที่คุณครูได้ ท่องไปอันนั้นคือคำอาราธนาศีลห้านะคะ ต่อไปเป็นบทอาราธนาธรรมนะคะ พรัมมาจโรกาธิปติ สหัมปติ กัดอัญชรี อันทิวรังอายาจถะ สันตีทะ สัตตปรชักขชาติกา เทเสตุ ธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง อันนี้คือคำอาราธนาธรรมนะคะ ต่อไป คำอาราธนาพระปริตรนะคะ วิปติปฏิภาหายะ สัพพะสัพปติสิทธิยา สัพพะทุกขวินาสายะ ปริตังภูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะพยวินาสายะ ปริตังภูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะโรคะวินาสายะ ปริตังภูธมังคลัง อันนี้คือคำอาราธนาพระปริตรนะคะ เราชาวพุทธนะคะ ต้องท่องคำอาราธนาทั้งสามบทนี้ให้ได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ เรามาดูพิธีกรรม เรารู้คำอาราธนาศีลอาราธนาธรรม แล้วก็คำอาราธนาพระปริตรที่ชาวพุทธจะต้องรู้ไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูพิธีกรรมที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการบวชนะคะ การบวชเนี่ยเป็นศาสนพิธีที่เป็นพุทธบัญญัติ คำว่าพุทธบัญญัติก็คืออะไร ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงวางกฎแล้วก็ข้อบังคับเอาไว้นะคะ อย่างกว้างๆสองลักษณะนะคะ การบวชนะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะ ก็คือหนึ่งนะคะ การบรรพชาบวชอย่างแรกนะคะ ก็คือการบรรพชา การบรรพชาก็คือการบวชอะไรคะ การบวชเณรนั่นเองนะคะ ผู้ที่บวชจะต้องอายุตั้งแต่กี่ปีคะนักเรียน ผู้ชายต้องรู้นะคะ จะต้องอายุตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไป แล้วก็มีคุณสมบัติอื่นตามที่เขากำหนดไว้อย่างครบถ้วนนะคะ เมื่อบรรพชาแล้วเนี่ยต้องประพฤติปฏิบัติตามธรรม พระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด และรักษาศีลสิบข้อนะคะ อันนี้คือการบวชบรรพชานะคะ ก็คือการบวชเณรนั่นเอง บวชได้ตั้งแต่อายุเจ็ดปีขึ้นไป รักษาศีลสิบข้อนะคะ ต่อไปนะคะ การบวชประเภทที่สองจะเรียกว่าการอุปสมบท การอุปสมบทเป็นการบวชพระภิกษุนะคะ เป็นการบวชพระภิกษุ ซึ่งผู้ที่บวชจะต้องมีอายุตั้งแต่เท่าไหร่คะ ยี่สิบ ปีขึ้นไป อย่างนักเรียน นักเรียนผู้ชายเนี่ย ถ้าตอนนี้เราอายุ สิบเอ็ด ปี สิบสอง ปีใช่ไหมคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าการบวช บวชเณรนะคะ หรือที่เรียกว่าการบรรพชา ส่วนถ้ามีเมื่อนักเรียนโตขึ้นนะคะ เด็กผู้ชายที่โตขึ้นแล้วอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ไปบวช อันนี้เขาจะเรียกว่าการอุปสมบท การรักษาศีลก็จะเป็นการรักษาศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อนะคะ อันนี้คือผู้ชายนะคะ ถ้า ถ้าจะบวชก็จะแตกต่างกันตรงที่อายุนะคะ ถ้าอายุ เจ็ด ปีนะคะ จะเรียกว่าบวชสามเณรรักษาศีลสิบนะคะ แต่ถ้าเป็นการอุปสมบทจะเป็นการบวชพระภิกษุ ก็คืออายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องรักษาศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อนะคะ อันนี้จะเรียกว่าการอุปสมบทนะคะ ต่อมาเรามาดูพิธีกรรมนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ชาวพุทธจะต้องรู้นั่นก็คือการทอดผ้าป่านะคะ การทอดผ้าป่า ผ้าป่าคืออะไร ในสมัยพุทธกาลนะคะ เรียกว่าพระบังสกุลจีวร อ่า พระบังสกุลจีวร ผ้าป่าก็คือพระบังสกุลจีวร เป็นผ้าเปื้อนฝุ่นที่ไม่มีเจ้าของนะคะ เจ้าของไม่หวงแหนด้วย เป็นผ้าที่อยู่ตามป่าตามดงป่าช้า อันนี้คือในสมัยพุทธกาลนะคะ ก็คือคำว่าพุทธกาลก็คือสมัยแต่ก่อนนั่นเองนะคะ ก็คือผ้าบังสกุลจีวรนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ พระภิกษุสงฆ์ก็ทำการมาเก็บ เก็บมาทำอะไรคะ เก็บมาเย็บต่อกัน แล้วก็นำไปซักนะคะ แล้วก็เอามาย้อม ย้อมด้วยน้ำฝาด ซึ่ง แล้วก็ทำมาเป็นเครื่องนุ่งห่ม เขาจึงเรียกว่าผ้าบังสกุลจีวร อันนี้คือในสมัยพุทธกาลนะคะ การทอดผ้าป่าเนี่ยสามารถทอดได้ตลอดทั้งปีนะคะ การทอดผ้าป่าสามารถทอดได้ตลอดทั้งปี เวลาใดก็แล้วแต่ที่จะสะดวก เพื่ออะไร เพื่อเป็นการบำรุงพระสงฆ์ บำรุงศาสนา ศาสนาสถานนะคะ และสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชน ซึ่งเป็นการทอดผ้าป่า ซึ่งการทอดผ้าป่าในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่หลายแบบนะคะ เช่นผ้าป่าสามัคคีนะคะ หรือผ้าป่าหางกฐินก็ได้ ส่วนขั้นตอนนะคะ ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ต้องมีการจัดกองผ้าป่าก่อนนะคะ ต้องมีการจัดกองผ้าป่าวางไว้ในที่ที่เหมาะสมนะคะ เสร็จแล้วนิมนต์พระภิกษุสงฆ์หนึ่งรูปนะคะ สาม มัคคทายกนะคะ จะเป็น จะเป็นผู้กล่าวนำคำบูชาพระรัตนตรัย นมัสการพระรัตนตรัยนะคะ พระรัตนตรัยคืออะไรคะนักเรียน ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ทำการอาราธนาศีล ต่อไปขั้นตอนที่สี่ พระภิกษุเขาก็จะพระภิกษุท่านก็จะทรงให้ศีลเรานะคะ ส่วนขั้นตอนที่ห้าก็คือผู้ร่วมพิธีสมทานศีลนะคะ ขั้นตอนที่หกนะคะ ก็มัคคทายกก็จะทำการกล่าวนำถวายผ้าป่า นะคะ ขั้นตอนที่เจ็ด พระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุก็จะทำการชักผ้าผ้าป่านะคะ แล้วก็สวดอนุโมทนา ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะประธานนะคะ ประธานในพิธีนะคะ จะกรวดน้ำและก็รับพร อันนี้ก็จะเป็นอันจบพิธี ส่วนคำถวายนะคะ คำถวาย เวลาที่นักเรียนไปวัดเนี่ยนะคะตาตามเทศกาลก่อนที่จะเกิดโควิดนะคะ เวลาที่ตามเทศกาลต่างๆ เช่นวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่นะคะ บางทีก็จะมีการตั้ง กองผ้าป่านะคะ เอาไปถวายวัด คำบทสวดที่เราจะต้อง ที่เราจะได้ยินนะคะ ก็จะเป็น บทสวด ของการถวายผ้าป่านะคะ นักเรียนก็ดูหน้าจอได้เลยนะคะ ก็คือ อันนี้เราไม่ต้องรู้ก็ได้นะคะ แต่แต่เราก็ต้อง ต้องเข้าใจว่าการถวายผ้าป่ามันเป็นยังไงนะคะ มีขั้นตอนแบบไหนนะคะ การถวายผ้าป่าเนี่ยสามารถทำได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ถ้าเป็นในสมัยพระพุทธกาลเนี่ยเขาจะเรียกว่าผ้าบังสกุลจีวรนะคะ เป็นผ้าเปื้อนฝุ่นที่ไม่มีเจ้าของนะคะ ตามป่าตามดงนะคะ เสร็จแล้วพระภิกษุสงฆ์ก็เก็บมาเย็บต่อกันนำมาซักแล้วก็นำมาย้อมด้วยน้ำฝาดนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาทำมาเป็นเครื่องนุ่งห่ม แต่ก่อนเขาก็เลยเรียกว่าผ้าบังสกุลจีวรนะคะ อันนี้คือส่วนของพิธีทอดผ้าป่านะคะ ต่อไปอีกอันนึงนะคะ พิธีอีก อีกพิธี หนึ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือพิธีการทอดผ้าป่า เออ การทอดกฐินนะคะ พิธีการทอดกฐินนะคะ คืออะไร ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่ากฐินคืออะไร ไม่ใช่กฐินที่เอาไว้กินนะคะ ที่เป็นฝักๆ ไม่ใช่นะคะ กฐินนะคะ แปลว่ากรอบไม้หรือ สะดึงนะคะ สำหรับ ขึงดึงผ้าจีวร ของพระภิกษุ เพราะในสมัยพุทธกาลพระภิกษุจะนำผ้ามาทำอะไรคะ มาตัดเย็บเป็นจีวรนั่นเอง ไม่มี ไม่มีผ้าสำเร็จเหมือนในปัจจุบันนะคะ ซึ่งการถวายกฐินเนี่ยจะเป็นพุทธา นุญาตพิเศษที่ได้โปรด ที่โปรดให้ทำการ ทำเป็นการสงฆ์มีระยะเวลา ในการทำจะไม่เหมือนกับทอดผ้าป่านะ ผ้าป่าทำได้ตลอดทั้งปี แต่ว่าพิธีทอดกฐินเนี่ยจะทำได้ เดือน ก็คือระยะเวลาในการทำก็คือหนึ่งเดือน นะคะ หนึ่งเดือน กฐินเนี่ยจะมีอยู่สองชนิดนะคะ กฐินที่ ที่มีอยู่จะมีอยู่สองชนิดนะคะ ก็คือจุลกฐิน ก็คือเป็นกฐินที่ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในหนึ่งวัน จุลแปลว่าเล็กนะคะ ก็คือต้องทำในระยะเวลาหนึ่งวันให้เสร็จพิธี ต่อไปอีกอันนึงนะคะ กฐินที่ชื่อว่ามหากฐิน มหาคือเป็นไงคะ ยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ มหาคือใหญ่นะคะ เป็นกฐินที่มีปัจจัยไทยธรรมมาก ใช้ ถ้าเป็นมหากฐินเนี่ยจะใช้เวลาในการเตรียมหลายวันนะคะ อันนี้คือพิธี พิธี ทอดกฐินนะคะ ให้นักเรียนจำหลักๆคือถ้าเป็นทอดผ้าป่าทำได้ตลอดทั้งปีนะคะ แต่ถ้าเป็นพิธีทอดกฐินนะคะ จะ มีระยะเวลาในการทำหนึ่งเดือนนะคะ ทอดกฐินนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะในเรื่องของ พิธีกรรมทีนี้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัด เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบเอ็ด เอ่อครั้งที่แล้วเราทำแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่นะลูกหน้าที่สิบเก้าใช่ไหม สิบเก้า อ่ะทีนี้นักเรียนเปิดเปิดมาหน้าที่ยี่สิบก่อนอ่าเปิดมาหน้าเปิดแบบฝึกหัดมาหน้าที่ยี่สิบนะคะกิจกรรมวัดตามตัวชี้วัดนะคะ สถานการณ์นะคะอ่านสถานการณ์แล้วบอกวิธีการปฏิบัติของศาสนิกชนที่ดีนะคะง่ายมากค่ะนักเรียน ประโยคแรกสถานการณ์แรกนะคะนักเรียนจดลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยนะคะถ้านักเรียนฟังไม่ทันนักเรียนสามารถสต็อปวิดีโอไว้ได้นะคะหรือถ้าคุณครูพูดเร็วไปนักเรียนสามารถไปตั้งค่าใน YouTube ได้นะให้วิดีโอมันสามารถไปได้ช้าลงนะคะวันอ่าเรามาดูสถานการณ์แรกนะคะวันนี้เป็นวันพระนิดจึงนำอาหารไปถวายเพลพระที่วัดเมื่อไปถึงวัดนิดจึงจัดเตรียมอาหารและยกไปถวายพระพร้อมกับผู้ที่มาทำบุญอื่นๆการปฏิบัติตนการปฏิบัติตนที่นักเรียนควรทำก็คือทำไมคะผู้ที่ถวายสิ่งของควรนั่งห่างจากพระภิกษุสงฆ์ประมาณหนึ่งศอกนะคะอันนี้จะอยู่ในวิดีโอครั้งครั้งที่แล้วนะคะ การนั่งควรนั่งห่างจากพระภิกษุสงฆ์หนึ่งศอกนะคะให้พอเอื้อมประเคนของได้ผู้ชายสามารถถวายของกับมือพระภิกษุ พระภิกษุสงฆ์ได้เลยนะคะผู้ชายสามารถถวายของให้กับพระภิกษุสงฆ์ได้เลยส่วนผู้หญิงนะคะต้องวางของไว้ที่ผ้าประเคนนะคะต่อไปสถานการณ์ที่สองนะคะสถานการณ์ที่สอง หลวงพ่อเจ้าอาวาสกำลังจัดแสดงพระธรรมเทศนานิดและชาวบ้านนะคะที่มาทำบุญที่วัดจึงเข้ามานั่งเพื่อรอฟังเทศน์ การปฏิบัติคืออะไรผู้ที่มาฟังเทศน์ต้องทำไมคะต้องตั้งใจฟังด้วยความเคารพไม่กระทำการใดๆอันเป็นการรบกวนผู้อื่นหรือเป็นการแสดงความไม่เคารพพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ผู้แสดงธรรมรวมทั้งต้องพยายามจับใจความสำคัญของเรื่องที่ฟังแล้วต้องนำไปทำไมด้วยคะไปปฏิบัติ การที่เราฟังพระเทศน์หรือฟังธรรมแต่เราไม่รู้จัก จับใจความสำคัญแล้วถ้าไม่นำปฏิบัติก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะคะเด็กๆต่อไปข้อที่สองนะคะหน้าที่ของชาวพุทธตามพุทธปณิธานสี่นะคะอันแรกก็คืออะไรคะ ต้องศึกษาหาความรู้ตั้งใจเล่าเรียนนะคะสองการปฏิบัติตามหลักธรรมนะคะสามนำหลักธรรมไปปฏิบัติแล้วก็สี่นะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ที่พบเห็น นะคะหากเราได้เจอคนที่ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย นะคะอันนี้คือหน้าที่ยี่สิบเนาะ โอเค ต่อไป ต่อไปหน้าที่ยี่สิบเอ็ด หน้าที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง การอาราธนาคือการกล่าวเชื้อเชิญให้พระสงฆ์ให้ศีลสวดพระปริตรหรือแสดงธรรม แบ่งออกเป็นสามกรณีอะไรบ้างอ่าคุณครูอธิบายให้นักเรียนฟังไปแล้ว การอาราธนาธรรมนะคะ สามารถแบ่งได้สามกรณีก็คือ อันแรกการอาราธนาศีล การอาราธนาธรรม แล้วก็การอาราธนาพระปริตรนะคะ ต่อไปข้อที่สอง การบรรพชาและการอุปสมบทเป็นการบวชของผู้ใด และผู้บรรพชาอุปสมบทต้องรักษาศีลกี่ข้อ การบวชนะคะ แบ่งออกเป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่งเรียกว่าการบรรพชานะคะ หรือการบวชสามเณรต้องรักษาศีลสิบข้อ ส่วนอันที่สองนะคะ จะเรียกว่าการอุปสมบท ก็คือการบวชพระภิกษุต้องรักษาศีลเท่าไหร่คะ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อนะคะ ต่อมาข้อที่สาม วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามมีความสำคัญอย่างไร ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์นะคะ หรือที่เขาเรียกว่าวันมาฆบูชานะคะ ต่อไปข้อที่สี่ นะคะ วันวิสาขบูชาตรงกับวันใด ก็คือตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก มีความสำคัญอย่างไร ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะคะ ต่อไปข้อที่สิบ เอ่อ ข้อที่ห้านะคะ วันที่พระสงฆ์เริ่มจำพรรษานะคะ เรียกว่าวันอะไร ก็คือวันเข้าพรรษานั่นเองนะคะ วันที่พระสงฆ์เริ่มจำพรรษาจะเรียกว่าวันเข้าพรรษานะคะ ระยะเวลาก็คือสามเดือน สิ้นสุดเมื่อไหร่ สิ้นสุดก็คือวันออกพรรษา นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนะคะ เขียนอธิบายการปฏิบัติตนนะคะ และประโยชน์ของการเข้าร่วมศาสนพิธีกรรม และวันสำคัญทางศาสนา ก็ ถ้าในชีวิตประจำวันของเราที่เราทำก็คือการทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะ การรักษาศีลห้านะคะ การนั่งสมาธิ การสวดมนต์ การฟังธรรม รวมไปถึงวันสำคัญบางศาสนาก็ให้ไปทำไมด้วยคะ เวียนเทียนที่วัดด้วยนะคะ ประโยชน์เขาถามประโยชน์ด้วยเนาะ ประโยชน์ของการเข้าร่วมในศาสนพิธีก็คือช่วยขัดเกลาจิตใจ เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ของศา- ของพุทธศาสนิกชน ช่วยทำทำนุบำรุงศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีแบบฝึกหัดสองหน้าเท่านั้นนะคะ ก็คือหน้าที่ยี่สิบกับหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หากนักเรียนคนใดนะคะ ฟังไม่ทันหรือจดไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถหยุดวิดีโอเอาไว้แล้วก็จดลงไปนะคะ สำหรับวันนี้ในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ คุณครูกบก็ขอให้ความรู้ไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะเด็กๆ ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ